สบายดีท่านผู้ชมสบายดีเด้อ มื้อนี้จะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมยามเรือนของพ่อเฒ่าแกดเนาะ คือตาแกดหรือว่านักเลงใบซาวที่ว่าดังๆหั้นแหละท่านผู้ชมที่ว่าฮ้องเพลงโอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าท่วมบ่ท่วมยาแม่มันนั่นแหละท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้เราเดินทางมาจากปากเซมาแต่ละบ่อนละบ่อนก็เออโอเค มาไกลหลายแล้ว แต่ว่ามาฮอดจุดนี้เนาะเป็นท่าเรือท่านผู้ชมเราต้องท่าเรือก่อนเนาะนี่ เป็นท่าเรืออืมอาจจะเป็นท่าเรือน้อยเนาะเอ้ท่าเรือน้อยเฉพาะเรือคนคนคนเครื่องข้ามไปข้ามมาต่างๆหาปูหาปลาจะมีอีกท่าเรือหนึ่งก็เป็นท่าเรือหาทรายหาก้อนหินหยังต่างๆเนาะท่าใหญ่ๆพู้นที่รถใหญ่เข้ามาเอาเนาะท่าเรือมื้อนี้บรรยากาศก็ดีเด้อแดดอยู่แต่ว่าลมลมเย็นสบายดีเด้อจะไปยามแม่แม่เฒ่าตาแกดหั้นเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เจอเลาแล้ว ส่วนเรากลับเรือนนำเราบ่กลับเนาะตาแกดเนาะก็เลยว่าพากันมาเองเนาะ
โอ้
รู้อยู่
ป้าเพิ่นเองเพิ่นว่าเพิ่นอยู่กับไผล่ะ
เพิ่นอยู่กับลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวเพิ่นชื่อหยัง
เอื้อยแฮะ
โอ้ชื่อก็เอื้อยแฮะชื่อก็แฮะเนาะข้อยเป็น
แม่น
เอฟ ซี พ่อเฒ่าแกด
อ๋อ
เออเอาเครื่องเอาข้าวมาอันน่ะมีผู้แนะนำว่าครอบครัวเพิ่นก็ขาดเคินหลายอย่างเนาะ
ขาดเคินขาดเคินแม่น <laughs> ข้อยหลาน
ขาดเคินอันนี้แม่น หลานหลานสาวเพิ่นเนาะ
หลานสาวเพิ่น
หลานสาวชื่อหยังเด้
ข้อยบ่ข้อยชื่อแพท
โอ้ชื่อสาวแพทสร้างครอบครัวแล้วบ่สาวแพท
แม่น ต่างแล้ว
สร้างครอบครัวแล้วเนาะผู้ดีไปนำกันเลยเนาะเดี๋ยวสิมาเฮือนแม่เฒ่าสอนบ่หรือว่าอยู่เฮือนต่างกัน
อ๋ออยู่คนละเรือน
คนละเฮือนใกล้กันบ่
ก็ใกล้กันอยู่
เออผู้ดีไปเฮือนลำเดียวกันเลยเนาะ
เจ้าสิข้ามไปพู้นบ่
แม่นสิถามไปพุ่นเนาะ
แต่ว่าข้อยบ่ได้ข้ามเพราะว่าข้อยสิไปเวียกต่อแต่ว่ามีแต่ซุมอันนี้เขาเจ้าข้าม
เออ เออไปนำผู้นี้ก็ได้เนาะนี่ผู้บ่าวเพิ่นสิขาไปอันท่าเรือบ่ตอนนี้บ่าว
เพิ่นท่านั่นแม่ค้าเพิ่นซื้อเครื่องอยู่
โอ้หาซื้อเครื่องแต่ว่าเรือมีแล้วบ่ตอนนี้
แม่น เรือพวกข้อยเองพวกข้อยเอาเรือข้อยมาบ่ได้บ่ได้จ้างเขามา
โอ้บ่แม่นเรือรับจ้างเนาะ
แม่น
แต่ว่าเรือรับจ้างก็มีอยู่บ่ปกติ
มีมีเขาสิจอดอยู่นี่แล้วเราก็ข้ามไปฟากนั้น
เออ แต่ว่าให้ข้อยท่าไปกับเรือ
เจ้าสิท่าหรือว่าเจ้าสิไปก่อนเจ้าก็ไปไล่จ้างเรือเขาไปแหล้ว
เป็นบ่ โอ้มีเรืออยู่รุมบ่เพิ่นไล่ผู้ละเท่าใดเด้
แม่นมีเรืออยู่ลุ่ม อันนี้น้องก็บ่รู้เพราะว่าน้องบ่เคยจ้างมีแต่มาเรือตัวเอง
โอ้ เออ เดี๋ยวไปลองสอบถามเบิ่งเนาะ
โดย
ว่าต่อคนเท่าใดน้องเมย์ไปแหนมเด้อท่านผู้ชมเด้อ
จ้ามีโอกาสเนาะ
แม่นท่านผู้ชมอ่าขอมาหลายคนอยู่เด้
แม่นเนาะ
เออเดี๋ยวมื้อหน้าไปอุดหนุนเด้อเขาจะว่ามีอาหารตำส้มแด่เนาะ
โอ้ จ้า
อืม
น้องนา
สิข้ามไปไสนี่
เฮาว่าจะข้ามไปวัดปู่สมเด็จรุ่นอยู่เบื้องหน้า
โอ
วัดดัง้บ่
น้องนามาเที่ยวไสนี่
โอ้มาหาแม่พ่อพ่อเฒ่าแก่ท่านเด้มาเยี่ยมยามเรือนเพิ่น
ตาแกดคนดังเด้นักเลงใบซาวอันเด้
เอาเพื่อนเพิ่นอยู่นี่บ่
แม่นอยู่เบื้องบ้านสว่างว่าซั่นเดี๋ยวสิ
ไกลเนาะ
<laughs> เดี๋ยวสิไปเยี่ยมยามเอ้ยยังงามคือ้เก่าเด้อ
โอ ยแถวนี้ เอฟ ซี ร้ายแล้วค่ะสัน
เอ้ยยังงามคือเก่า
เดี๋ยวไปก่อนเด้อขอบใจ
โอเค
บ๊ายบาย
อ่ะโชคดีจะข้ามเรือไปเบื้องนั้นบ่
แม่นแต่ขามเหือ
เออน้องตะดำเพิ่นกะสิข้ามเรือไปคือกันท่านผู้ชมเอ้ยเพิ่นจะไปวัดเนาะวัดวัดอิหยังสมเด็จรุ่นว่าซั่นข้ามไปเบื้องนั้นเนาะท่านผู้ชมเคยมาอันน่ะแม่ชื่อหยังแน่
ซื้อบุญสู้ติดตามบุญอยู่เลย
เออ ชื่อแม่บุญชู
ติดตามบุญอยู่
เด้สิไปหาสิไปหาแม่พ่อเฒ่าแก่ได้นี่สิข้ามไปพู้น
ไม่ได้แม่
ข้ามไปบ้านสว่างเด้
แต่สมมติมันใส่เพื่อนกันบอก
โดยบ้านสว่าง
อันนี้สิไป
เออ
ประมาณ ที่ตามไม่เป็นนักไปแจก
ซื้อ เอฟซี
เอ
ไลน์น่ะเด
คือสี่ได้
อ
้
เด้
ขอบใจเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เด้
มาเบิ่งแล้วเฟซคือว่าตุ้ยมาตัวจริงคือจอยแท้
โอ้เห็นน้องมี่บ่จักตุ้ยฮะ
เจ้านั่นละ
เออ
น้องนี่ก็กู
เออ
ขี่รถออกมาจากปากเซมาฮอดอันจุดทางเข้าพุ่นกะ ซาวปลายหลักแล้วเนาะสามสิบปลายหลัก ประมาณสามสิบปลายแหละ แล้วก็ขี่เข้ามานี่อีกเนาะ ประมาณสิบปลายท่านผู้ชม แล้วก็จะมารอกันอยู่นี่ แต่อยู่นี่สะดวกสบายเด้อ ร้านอาหารร้านเครื่องย่อยหยังต่างๆมีครบหมดเลยร้านยาก็มี นี่ แล้วก็ทางลุ่มนี่จะเป็นท่าเรือ ข้ามไปฝั่งนั้น อันนี้เป็นอันนาแก้วเนาะ ข้ามไปฝั่งนั้นจะมีนา นาหยังก็จะไปเมื่อกี้นาซอนบ่ แม่นหยังก็จะเว้าเมื่อกี้
บ้านน้องให้ติ
บ่นี่ใกล้นี่ไปนี่
บ่ตัวก็จะเอาไปเมื่อกี้ก็จะเอา
อ๋อ
แม่แม่นี่
ไปหยัง
ชีวิตพูดเนาะมันใส่บ่
นี่ใกล้นี่ เพิ่นไปว่าเพิ่นไปว่า
เออเวิร์นไซแม่นบ่
ไปว่าว่าสมเด็จรุ่นนี่ดิ
เพิ่นไปแม่นเวิร์นไซเฮาสิไปนี่มันไสสว่างเนาะ
โอ้สมเด็จรุ่นอยู่บนใส่
สว่างกระทึกพุ่น
แต่วางเทิงพูด
เออเฮาไปสว่าง
อืม
มันใส่อยู่ลุ่ม
ไกลเด้สว่าง
แต่วางก็ใกล้กว่าอยู่นี่แล้วตัวนี้เข้าไปนี่เราซื้อรถแต่ตัวนั้นมันสิไปไกลไกลอยู่
โอ้ตัวก็จะเอาไกลกว่าบ่
อืม
อืม เด้เหือก็จะโอ้แหละ โอ้ท่านผู้ชมอยู่นี่จะทันสมัยเด้อนี่เด้อนี่นะน้องเมย์หาก็เห็นครั้งแรกเนาะนี่ มีแบบจักรปั่นส่งเครื่องขึ้นส่งเครื่องลง อ๋อ แต่ว่าเตาโลเขาจะยกลงไปเองเนาะเพราะว่ามันยามันแตก เด้ รอขึ้นมาล่ะ เด้ท่านผู้ชม เออน้องเมย์ก็หาเห็นครั้งแรกเด้อท่านผู้ชมเด้อ ผู้ใดซื้อเครื่องหันอายแล้วอายจัดส่งแบบนี้บ่
แม่
อ๋อฟรีบ่ จัดค่าส่งฟรีบ่อาย
แม่น
อืม เฮ็ดได้จักปีนี่ล่ะ
สุดไหนเฮ็ด
รอนี่แหละ
โอ้นี่ว่าเลยสามปีอะ
สามปีเนาะบ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่ได้ดิ
ใช้ไฟบ่หรือใช้น้ำมัน
ใส่ไฟ
อืมเป็นล้อ ส่งไปฮอดลุ่มเพิ่นเลย น้ำเคยขึ้นฮอดถึงพี่บ่อ้าย
มีปีหนึ่งมันท่วมไปซั่น
โอ้ น้ำเคยท่วมฮอดถึงพี่เนาะ
ปีนี้มันบ่ท่วมปีนี้
เอ้ลงไปไหน คักขนาดคนซื้อเครื่องก็บ่ต้องยกขึ้นยกลงท่านผู้ชม
ดึงเอาแน่ครับดึงเอาแน่
ฮะอย่าบอกได้อันนี้มันเบรก
เบรก
เบรกให้เครื่องหยุดหั่นน่ะ
แม่น
เออคักเนาะ
แล้วมันก็ลงน้ำเลย
เออว่ะบ่ซั่นลงน้ำเลย บ่ได้เฮ็ดแบบเสือกให้พอดีปะไว้ว่ะ
บ่มันมันน้ำลงน้ำขึ้นเด้
เออแล้วล้อนี่อ้ายฮอดใส่ฮอดแต่บนหันบ่หรือว่าไกลเติบ
ลงฮอดซ้ำมันน้ำลงเฮาเฮ็ดกาไว้น้ำลง สูงสุดแต่ลงต่ำสุดแล้วครับเฮาก็กา
อันนี้ก็จะเอิ้นว่าน้ำลงแล้วบ่หรือว่าน้ำยังขึ้นอยู่
ยังยังสิลงอยู่
โอ้ คือว่าได้ช่วงยามฝนเนาะช่วงนี้เนาะน้ำก็ใหญ่แน่
เฮาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดยาวไว้เฮาเฮ็ด น้ำขึ้นเฮาก็ เบียก็ตอนนั้นนี่ สั้นๆเนาะ
อืม คักเนาะบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ถ้าน้ำลงเฮาก็ปล่อยสุดเลยปล่อยสุดเสือกเลย
โอ้สุดเสือกนะครับผู้ชมคันสุดเสือก
เนี่ย
สุดเสือกนี่มันพูนฮอดลุ่มๆพู้นแหละ
เอาลงไปใส่ใส่ใส่อันนี้หน่อยหนึง
น้ำก็กว้างใหญ่ขนาด จะขี่เหือข้ามไปเนาะ
ก็เลยว่า ก็เลยว่าเบิร์ดก็เลยปล่อยเลย
โอ้เพิ่นคิดว่าเครื่องหมดแล้วปล่อยเลยแล้วผู้สาวเพิ่นลงเอาโฮบเครื่องไปส่ง
สิพากันไปใช้นี่
สิข้ามไปฝั่งนั้นไปเฮือนตาแก้ดหั่นเด้
โอ้ เอฟ ซี สแกตว่ะ
โดยสิเอาเครื่องไปให้แม่เพิ่น
อยู่ไสอยู่บ้านไหนนี่
อยู่ปักเสหลักเจ็ด
จัดเจ็ดจัดจัดสันบ่
โดย
บ่แม่นบ้านเจแดงติ
บ่ บ่ได้ล็อกดาวน์ได้ เปิดหมดแล้ว อยู่นี่มีเฮือนพักร้านอาหารแม่งบ่
มีมีแต่อยู่แถวทางหลวงทางใหญ่
อ๋อส่วนหลายนักท่องเที่ยวเข้ามาเขาก็ไปแล้วกลับแม่นบ่บ่มีมานอนนี่เนาะอ๋อ
ส่วนนั้นมีแต่เขาไปวัดไปวัดที่ญี่ปุ่นเดี๋ยวตามไปวัดตามมาแต่ก่อนแต่แก่บ่ทันดังนี่
อ๋อมีคนมีคนมาแบบถามอาจั่งซี้บ่ว่าไปเฮือนตาแก้นะมีบ่ มีแต่พวก
ส่วนหลายเพิ่นก็อยู่แถวนอกพุ่นน่ะ
อ๋อพวกเราไปหาเพิ่นมาแล้ว อันนี้สิเอาเครื่องไปยามแม่เพิ่น
โอ้
โดย
เพิ่นสว่าง
คือสิขายเครื่องดีเนาะ
เพิ่นไปนะเพิ่นย่างเลาะ หึ
คือสิขายเครื่องดีแม่นหยังก็มีหมด แบบผู้ใดมาก็ต้องแวะบ่นี้เนาะ
แม่นครับ
ท่าเรือมีแต่ท่าเดียวนี่บ่
แม่นกับมีทาโพแฮโพซ่าคันลงเนี่ยบ่ได้ไปลงทางนั้นเขานะ บ่อนเขาแฮวซ้ายขึ้นนะ
อ๋อ
ง่ายแน่
อันก็เอิ้นว่าท่าน้อยเนาะ
เดี๋ยวผู้ใหญ่เพิ่นหิวลงเลย
ดิอันนี้ก็มีเครื่องต่างๆที่เราจะเอามาให้ ครอบครัวตาแก้เนาะว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ เสื้อผ้าไข่ น้ำปูน้ำปลาปลาแดกแฟบสบู่ หยังต่างๆปลากระป๋องอะไรทำไมเนาะนี่ ครบเซต นี่เฮือลำนี้เพิ่นก็ใจดีเด้อเฮือลำนี้เพิ่นก็ว่าไปนำเพิ่นก็ได้เนาะนี่ แต่ว่าเครื่องเพิ่นก็หลายแน่ท่านผู้ชมแล้วก็มีเครื่องเฮาแด่เนาะแล้วก็คนอีก แล้วก็เลยว่าเกรงใจแด่แล้วก็ย้านแด่เนาะเหือจักหน่อยท่านผู้ชม แล้วก็ โชคดีเด้อเอ้ยเด้อ เพิ่นอยู่ใกล้ๆกันเนาะจะได้กลับไปเจอกันที่พุ่นคือเก่าเนาะ เด้อ้ายคนนี้เพิ่นก็ใจดีเพิ่นว่าไปนำเพิ่นก็ได้เพิ่นลดให้ท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นเฮาถามเฮือลำเมื่อกี้อ่าเพิ่นว่าเจ็ดสิบนี่แหละเนาะ เจ็ดสิบถือว่าแสนหนึ่งนี่แหละแต่อ้ายผู้นี้นี่ เอาบุญนำกันเพิ่นว่า
เออเพิ่นไปแล้วผู้นั้น
อืมนี่ นี่เพิ่นก็ว่าไปส่งไปกลับเพิ่นเอานำห้าสิบพันกีบเนาะ นี่ จะเป็นเฮือลำนี้ ติดตามชีวิตการเดินทางนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ เนาะ บ๊ายบายโซลีเดอร์ไปเจอกันอยู่พุ่นเด้อ โอ้น้อยๆนึงขับเรือบังเก่ง ธรรมชาติเมืองลาวท่านผู้ชม สวยงามหลายเด้อบ่จะเป็นภูผา ป่าดงบ่จะเป็นน้ำเนาะ ผู้คนจิตใจงดงาม ใครอยากมาเที่ยวประเทศลาวก็มาเที่ยวได้เด้อ นี่ ก็เจ้า
มีอู
ใส่ปลา
นะ
ก็เจ้าใส่ปลา
เบิ่งบ่
ข้อเบิ่งเนี่ยโอ้ยบ่ถึง อันนี้ก็เป็นหมองนะนี่นี่หมอง มีปลาไหมเอ่ย โอ้ไม่มี มองก็มองคาดแล้ว
ของใช้ปลาเลย เดี๋ยวสิจับขึ้นเบิ่งเนาะมีปลาบ่เอาน้องเมย์จับเบิ่ง โอ้เลขสี่เจ็ดท่านผู้ชม
โอ้บอกเลขพอมีเก้ามีสี่มีเจ็ดเด้อ อ้าวใส่หวยจัดการ
เอาย่อขึ้นดิ
อืด
นี่บ่
ตั้งแต่มันฟ้องแล้วมันจะสามสี่โมง หนักพ่อ
อืดดึงบ่ไฟดึงซอยเนี่ย อ้าว บ่ได้ซ้ำ
บ่มีเนาะตอนแรกพุ่นแหละ
บ่เข้าหรอก
อืม ของอ้ายบ่อันนี้
บ่ของเพิ่น
ของเขาเนาะ เขาจะตั้งไว้ให้ปลามาเขา
มันบ่หัน
แม่นแม่น
โอ้ใส่ถุงยางมาอีก ไปกลับได้อยู่ตี้ซะมันน่ะ
ได้อยู่
อย่าเฮ็ดเด้อหมดหมดกลางทางน่ะ
เพราะว่านี่มันอยู่เนี่ยมันไม่ทำถึง
เจ้าหน้าที่อ้ายไป
โอ้โดนเด้
โดนเติบเนาะ
แม่นแม่นแม่นประมาณสามสามสิบนาทีบ่ได้ขึ้นเมื่อนี่
โอ
โอ้
้
บ่ได้
ไกลเด้
ใกล้เติบเด้อท่านผู้ชมเด้อ
พอดีมาบ่มืดค่ำพุ่นบ่น้อยเนาะ
ไปโดนมาโดนบ่คำดอก
อืมเอาไปให้เยี่ยมยามเพิ่นหน่อยหนึงแล้วเราก็กลับ
เออ
ขี่ขี่อูไหลบ่อ้าย
ได้ได้ได้เขียนหมด
มื้อหนึ่งไอแลนด์จักเที่ยวมื้อหนึ่งได้จักเที่ยว คนไปล่าอยู่บ่
โอ้แล้วแต่แล้วแต่คนคนเที่ยว แล้วแต่คนสิมา
คือมื้อนี้นี่จักเที่ยวแล้วมื้อนี้
ได้เพื่อนถือสองเที่ยว
มื้อนี้ส่งเที่ยวแล้วเนาะ
อืม เนี่ยแต่คนไปคนมา
โอ้ทางนั้นมักมีงานยังงานยังบ่
เป็นการ เป็นเพื่อนบุญจังซี่นะแบบคนคนตายคนดีจังซี่นะ
อ๋อ อ๋อ
เป็นคนมาแต่ไกลมาส่งการญาติพี่น้องเพิ่น
โดย
เฮียนหม้อเฮียนหม้อไหนหม้อนี่ โอ้เฮียน มัธยมเนาะ
ตอนนี้ก็เตรียมละ เตรียมออกแล้ว โอ้พวกเราก็ซื้อซื้อใส่ถุงมาคือกันเนาะ น่ารักอะ
อืมเพิ่น เพิ่นบ่ได้ใส่ขวดหรอก
อืมอยู่นี่บ่ค่อยได้ใส่ขวดเนาะ อายไปใส่หั่น
ไปบ้านหลัดเสือ
อืมบ่ได้ไปหาป่าบ่
โอ้
ปลาหลายอยู่บ่ช่วงนี้
บ่ปานใดจังนะช่วงน้อย
จักหน่อยพุ่นเนาะ อืมโดย
ช่วง ว่า บ่ค่อยมีน้ำมันยังหลาย
โอ้คันน้ำลายละป่าบ่หลายเนาะ
มันเอาบ่ได้ว่าง่าย
เออ <laughs> มันบ่บ่หลายมันหลายเนาะแต่ว่าเอายากเนาะ
ถ้าน้ำมันนอนน่ะน้ำมันบ่หลายเฮาหากายหม้อกายหยังก็บ่ได้
อืม ไอแลนด์ฮอตคำบ่แลนด์เหือนี่
แม่นแม่นฮอดหาโมง
โอ้
หาโมงเมื่อ
มีบ่คนขี่ตอนคืนข้ามตอนคืนไปไปมา
มีกัน
มีคือกันเนาะ เด้ท่าตัวนั้นน่ะนะคะผู้ชมอันนั้นก็เป็นท่าเรือคือกันเนาะ มันจะเป็นท่าบักใหญ่เด้อที่ว่าไว้ตั้งรถข้ามไปเนาะแล้วก็ตั้งแฮตั้งสายต่างๆเนาะ
แม่ฟ้องมันล่มคือยัง สามสี่โมงแหงว่าวได้บับบับเลย
ลมแห้งบ่
โอ้แท้ มันคือซีนี่แล้ว
สมพอว่าเหือก็จะจนจมเนาะ ตอนนี้ก็ฮอด ท่าแล้วเนาะก็จะฮองฮองว่าท่าเหือก็ได้เนาะ เออว่าท่าไตเนาะอ่ะเนาะเนาะ
แมนแมน
ท่าเหนืออยู่ถึงพุ่นเนาะ
เออทาเนื้ออยู่ครึ่งนี่ทาใต้สุดเลย
โดย ตะแก๊ดน่ะมันอยู่ท่าไตนี้
อ้ายเพิ่นสิพาขึ้นไปเนาะน้องเมย์เนาะ
แม่น
ย่างขึ้นเทิงเฮือนเพิ่น ตัวจะเหาะทางผู้ชมเอ้ย
ใช้เวลาขี่เหือจากท่าเหือฝั่งนั้นมาฮอด ฝั่งนี้สามสิบนาทีเลยท่านผู้ชม เนาะ มาฮอดอย่างปลอดภัยบรรยากาศโคตรดีนะโอ้ ถ้าเป็นมันไทยนี่ก็ว่าทะเลได้นี่ถ้ามันลาวก็แม่น้ำโขงเนาะ นี่ลมพัดเย็นดีมีเหือยังคือการท่านผู้ชมแต่เป็นน้ำโค้งน้ำคลองจังซี่เนาะบ้านน้องมีจะฮ้องน้ำคลองเด้อ อ้าว
ได้หลาย
ต้นเมี่ยงอันนี้ สไลด์ลาวบ่ว่า งามเนาะ เราก็จะขึ้นไปทางนี้นะคะผู้ชมเด้อ นี่
อ้ายเพิ่นนำทางไปเนาะ
อายเพิ่นก็ขึ้นมาส่งเนาะจิตอาสาใจดีมากเลย
อืม สิมีข้าวปลากระป๋องมีไข่ท่านผู้ชม น้ำปูน้ำปลาเนาะแป้งนัว เยี่ยมยามแม่พ่อเฒ่าแก่เด้อมื้อนี้เด้อ
โอ้
บ้านเพิ่น เงียบเงียบเนาะ ร่มเย็นดี
บ้านสว่าง
สมชื่อว่าบ้านสว่างเนาะ สว่างสบายร่มเย็นดี กกซักหลาย เพื่อนในพรอยู่ไส ฮะเพื่อนในพรอยู่ไส ใช่ เดี๋ยวเพิ่นว่าอยู่พูนเพิ่นว่า
อันพอตาแก้นได้เจ้าจักบ่ โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าได้เจ้าจักบ่
เพื่อนในซ้อน
<laughs>
เพื่อนในซ้อนตัวแล้วชูก็แล้วอยู่กับเสือนลูกแล้วคนเด้พาสาวไปแน่เพื่อนในเขาซ้อน
ยุ่นแด
ใช่ไปพาสาวไปแน่
ไปไป
ไปใส่กินขนมได้ไหม
แม่เขาเลยมั้งหน่อย อืม
เอออยู่กับไอ้แห้งเดี๋ยวเพิ่นจัก
อืมเดี๋ยวเสีย
ไปข้างใน อยู่บ่ โอ้หอดแล้วท่านผู้ชม หอดเลยเด้อ
เอ้า
ดูอยู่บ่ล่ะ โอ้ยอยู่พุ่นบ่ สายยางไปทางไหน ฮะ
ลังน้อยๆลังที่หนึ่งบ่ที่สองบ่ วันนี้กินขนมตรงยางมาให้สุด